สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับหน่อยในช่องถือกล้องเที่ยวกัน ในตอนที่เราจะมานั่งกินทุเรียน ทำไมถึงพูดแบบนี้ เลียนแบบคนอื่นเขา ไม่มีไมค์ ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่า แล้ว กู จะพูดเสียงแบบนี้ทำไม กูไม่เข้าใจ โอ้ย คือแบบว่า ทุกคนคะ คือ โอ้ยลำบากว่ะ คือจริงๆ ก็หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปเลยนะคะ ก็ ระหว่างที่เราที่ไม่ได้อัดคลิปเลย ก็ไม่ได้อัดคลิป ก็กินอย่างเดียว และด้วยความที่นึกอะไรไม่ออก ก็จะมาอัดคลิปกิน ไปดูหลายๆวิดีโอ เขาพูดแบบเสียงเบามากค่ะทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไง เสียงเบามากเบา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  เหนื่อยอ่ะ ไม่มีไมค์เหมือนเขาว่าใช้โทรศัพท์อัดก็กลัวมันจะไม่ได้ยินปะเออ จริงๆวันนี้นะคะ หน่อยก็ไม่รู้ว่าหน่อยจะคิดคอนเทนต์อะไรในการอัดคลิปนะคะ ก็มากินแล้วกันเนาะ วันนี้เราจะมากินนะคะ วันนี้เราจะมากิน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  กินทุเรียน วันนี้ก็ทุเรียนลงไปแล้วค่ะ จากโลละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ก็ เหลือโลละหนึ่งร้อยสามสิบ ก็ลดลงมานิดนึง ก็โอเคนะคะ อัดจาก มุมในบ้านนะคะ ก็ข้างหน้าข้างหลังก็จะเป็นบันได ตรงนั้นก็จะเป็นถ้วยข้าวหมาและน้ำหมา ข้างๆก็จะเป็นเตียงที่กำลังจะขนออกแต่ไม่มีเวลา ไม่ใช่ไม่มีเวลา แต่ไม่รู้จะเอาไปทิ้งตรงไหนดี ก็เลยเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน ข้างหลังตรงนี้ก็เป็นทีวีนะคะ ทีวีที่เก่ามากที่ยังไม่มีตังค์ซื้อนะคะ ก็มาหารายได้เสริมโดยการทำ YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์เผื่อจะมีรายได้ใหม่แล้วก็ซื้อทีวีหลังนั้นนะจ๊ะ เอาละวันนี้ ไม่มีอะไรเลยคลิปนี้นะคะ วันนี้ใช้กล้องสดนะ ไม่มีแอป ดูหน้า ดูหน้าสิ โอ้ หลังจากที่กลับมาจากทำงานนะคะ กินก่อน เดี๋ยวค่อยคุย กินก่อน อืม วันนี้ซื้อมาหนึ่งลูก วันนี้ซื้อมาหนึ่งลูกนะคะ โลละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ก็ ตก จำไม่ได้แล้วว่าเขาบอกว่ากิโลก็ตกทั้งหมดก็สองร้อยแปดบาทนะ ก็ได้อยู่แหละเนาะ สองร้อยแปดบาทก็ก็อยากกินก็ซื้อเนาะ อืม ของโปรดที่กินแล้วไม่เบื่อ เพิ่งกลับมาจากทำงานนะคะชุดนี้ เพิ่งกลับมาจากทำงานประจำ วันที่อัดคลิปก็เป็นวันพุธนะคะ ก็จะลงวันวันพฤหัสละมั้ง อือหือ กินไม่ได้กินไปแล้ว อืม มูมามนะคะ อืม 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 หวาน ไม่เละ อร่อย อืม อืมพี่น้องแซ่บ อร่อยมาก หมอนทอง จันทบุรี อืม ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ไม่ต้องตกใจนะคะยังไม่หมด หน้าที่สดมาก นี่แหละค่ะ มนุษย์เงินเดือนที่มีงานประจำ สภาพก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เป็นสาวโรงงาน อืม ขอโทษค่ะ เสียมารยาทนิดนึง ของเต็มปากห้ามพูดเนาะอืม อืม โอ้ยกินไม่ได้กินไปแล้ว ชีวิตสาวโรงงานก็ หน้าหน้าตาก็จะมันดำวาวอะไรเงี้ยยิ่งกว่าสาวเกาหลีนะคะ อืม แซ่บ แซ่บ คนเลยเออกินขนาดนี้อืมอืมตกปากก่อนเลยปากห้ามพูดต้องมีมารยาทสมบัติผู้ดีนิดนึง หนึ่งลูกกินคนเดียวไม่อิ่มนะคะ อุ้ยมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อุ้ย หักเลย อร่อยจ้ะ อืมนะ เหลือง ไม่กรอบมากแล้วก็ไม่เละนะจ๊ะเนื้อกำลังดีคุณภาพเยี่ยม อื้อหือ กินแบบไม่แบ่งใคร แล้วก็ไม่มีวันที่จะแบ่งด้วย เสียงไฟก็จะดังนะคะ ไฟที่บ้านประหลาดก็ไม่ค่อยดีแล้ว เสียงดัง ได้ยินไหมคะ พี่แก้ว ขออภัยสำหรับคนที่ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องนะคะ
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
ท่านพลาดมากเลยค่ะที่ฟังไม่รู้เรื่อง คลิปนี้ไม่มีอะไร มากินให้ดูเหมือนเดิม กินไปพูดไป ของเต็มปากก็พูด อาจจะดูไม่มีมารยาทมูมามตะกะตะกามนิดนึงแล้วก็ เป็นวิถีชีวิตของใครของมันนะคะ แต่สำหรับวันนี้ถือกล้องเที่ยวกันตอนกินทุเรียนก็ ไปละ พบกับน้องหน่อยแสงโซนคนงามแห่งเมืองช้างใหญ่ได้ใหม่ในช่องถือกล้องเที่ยวกันนะคะ ขอวันนี้ พอแล้ว เดี๋ยวแค่นี้ เอาไว้กินตอนดึกๆ บ๊ายบาย